กลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับกันอีกครั้งอัปเดตด่วนของ Among เอ้ยไม่ใช่ Among สิ กับเกม Shinobi Life อีกครั้งครับมีอัปเดตใหม่ด่วนนะครับจาก Shinobi Life แฟนเกม ข้อมูลใหม่นะครับผมขอแปลไทย Shinobi Life 2 จะมาเร็วๆนี้ ข้อมูลที่ฉันได้รับเป็นเท็จ ดังนั้นเราจึงไม่รู้ว่าเมื่อใด The Shinobi Life will coming soon. The info I got for ฉันไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลปลอมนะครับ The hit time ticking please watch out เป็นข้อมูลเท็จนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริงคำใบ้เวลากำลังฟ้องโปรดระวังสำหรับเอลที่กำลังมาได้ยิ้มด้วยได้ยิ้ม นั่นคือข้อมูลที่ผมให้ไปตอนนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับ เกมจะไม่ได้กลับมาพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ รอดูคลิป แต่ก็จะน่าจะมีคลิปกับ แต่ที่แน่ๆชัวร์น่าจะมีคลิปจากผู้สร้างที่จะประกาศออกมานะครับ
งา
เป็นไงเป็นไงล่ะคิวไม่ใช่บอกแล้ว
ผมไม่ได้เป็น
นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่หมออาร์ตอยู่นะ ผมแค่รีบมาอัปเดตด่วนเขาบอกให้เลยว่าคิด ข้อมูลเท็จนะจ๊ะ ไม่ได้เปิดพรุ่งนี้นะจ๊ะ ขอประทานอภัยกันด้วยนะครับผม โอเค จบคลิปไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่ละ ไปเจอกันใหม่ละ บ๊ายบาย